มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โคราชโควิดพุ่ง ผู้ป่วยใหม่ขึ้น2ขีด ไม่เข้าการรักษา หายากินเองใช้ชีวิตปกติ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 ที่ห้องประชุมสำนักงานการกีฬาและท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ตอบโต้โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นายแพทย์สมบัติวัฒนะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ชี้แจงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดต่อร้ายแรงพื้นที่ 32 อำเภอ พบผู้ป่วยรายใหม่ 519 ราย รักษาตัวอยู่ 3,523 ราย รักษาหาย 210,000 ราย ผู้ป่วยสะสม 23,862 ราย เสียชีวิตสะสม 239 ราย นายชูศักดิ์ชุนเกาะ รองผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมานะคะ ในฐานะรองประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยนะคะว่าขณะนี้หลายพื้นที่พบผู้ป่วยมากขึ้น พฤติกรรมส่วนใหญ่หากมีอาการต้องสงสัยหรือว่าบุคคลใกล้ชิดติดเชื้อ จะตรวจ ATK กันเอง หากพบเชื้อขึ้น2ขีดก็จะหายาเวชภัณฑ์มารักษาอาการป่วยเองนะคะ โดยไม่ไปพบแพทย์ และไม่ได้เข้าสู่ระบบตามมาตรการสาธารณสุข ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเกรงว่าผู้ติดเชื้ออาจจะปฏิบัติตนปล่อยปละละเลย มีความเสี่ยงสูง เป็นสาเหตุการแพร่ระบาดขยายวงลุกลาม บางรายติดเชื้อไม่แจ้ง และยังออกมาใช้ชีวิตตามปกติ กรณีการติดเชื้อขอให้แจ้งหน่วยงานสาธารณสุขใกล้บ้าน ทันทีนะคะ เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างถูกต้องแล้วก็ทันท่วงที โคราชโควิดพุ่งป่วยใหม่ขึ้น2ขีดไม่เข้ารับการรักษา หายากินเองใช้ชีวิตปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ